วันนี้จะมาแนะนำการดูวิดีโอย้อนหลังใน กล้อง V สามแปดศูนย์ Pro กันนะครับ เวลาที่เราติดตั้งกล้องเสร็จก็จะมีแอปนะที่เราสามารถดูออนไลน์ได้นะ แล้วก็ถ้าตัวกล้องเราใส่ memory ไว้นะครับ เราก็สามารถดูย้อนหลังได้อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูตัวกล้องก่อน กล้องหน้าตาเป็นไงนะครับ เนี่ยกล้องลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ V สามแปดศูนย์ ราคาจะเริ่มตั้งแต่สองร้อยกว่าบาทขึ้นไปนะ นะครับ กล้องเนี่ยสามารถควบคุมผ่านมือถือได้นะครับ มีเสียงสามารถใช้ไมค์ได้ เราพูดอยู่ที่โทรศัพท์ก็ออกกล้องได้นะครับ ฟังเสียงที่กล้องได้ประมาณนี้ นะครับ โอเค แอปก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากเราโหลดแอปติดตั้งเสร็จนะครับ ลงทะเบียนเสร็จอ่ะเดี๋ยวเราจะดูวิธีการดูย้อนหลังดูยังไงอ่ะกดเข้าไปที่กล้องก่อน กล้อง เอ่อในบัญชีหนึ่งเนี่ยสามารถติดตั้งกล้องได้หลายตัวนะ เช่นบัญชีนี้ผมติดตั้งกล้องเข้าไปสิบตัวด้วยกัน นะครับ นะดูนะ ก็จะมีหลายๆตัวเรียงอยู่ เราอยากดูตัวไหนเราก็แค่แตะเข้าไป นะครับ เนี่ยก็จะมีกล้องให้เห็นไหม นะครับ ตัวนี้การทำงานของกล้องเนี่ยกล้องจะต้องมีเน็ตเลี้ยงนะครับ อยู่บ้านเรามันจะต้องมีเน็ตอะที่ปล่อย Wi-Fi ให้กล้อง นะครับเนี่ยตัวนี้ทั้งหมดสิบตัวด้วยกันที่ผมติดตั้งไว้ นะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ทั้งหมดนะ ในกล้องจะต้องใส่ memory เข้าไปนะ ตั้งแต่แปดจิกถึงสามสิบสองจิกได้นะครับ อ่ะเราอยากดูตัวไหนเราก็แค่แตะเข้าไปที่กล้องนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตตัวที่อยู่บนสุดก็แล้วกัน นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นกล้องที่อยู่หลังบ้านนะ นะครับ พอแตะเข้ามาปุ๊บนะครับ ตัวนี้จะเป็นการดูแบบออนไลน์นะ ออนไลน์ก็คือในปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับเนี่ยกล้องปัจจุบันตอนนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราอยากหมุนซ้ายหมุนขวาดูก็แค่เลื่อนหน้าจอครับเห็นไหมกล้องก็จะหมุนตามเรา นะครับ ดูย้อนหลังได้เลยว่าเช่นถ้าเราติดตั้งอยู่ในบ้านเนี่ย อยากดูว่าตอนนี้ ในคนในบ้านเราทำอะไรอยู่เราก็ดูได้ตรงนี้ นะครับ เนี่ยเผอิญตอนนี้ผมติดตั้งอยู่หลังบ้าน โอเค ถ้าเราจะดูย้อนหลังทำยังไงทีนี้อ่าดูนะ ถ้าเราจะดูย้อนหลังนะอ่าเดี๋ยวขอเลื่อนตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าบางตัวมันออฟไลน์นะครับ ที่จริงมันไม่ออฟไลน์นะ มันแค่โชว์ไม่ทันเท่านั้นเอง นะครับ โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะดูย้อนหลังทีนี้ แต่เข้าไปที่ตัวกล้องเหมือนเดิมนะครับ ในกล้องจะต้องมี memory นะครับ ถ้าไม่มี memory เนี่ยมันจะบันทึกไม่ได้ ยกเว้นเราไปเช่าพื้นที่ cloud cloud ก็คือพื้นที่บนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ นะแต่เข้าไปที่กล้องเลย ป๊าบเข้าไป นะครับ อ่า ตอนนี้เราดูออนไลน์อยู่ใช่ไหมนะครับคือออนไลน์ปกติ ทีนี้ถ้าเราจะดูย้อนหลังดูยังไง อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะนะครับ อ่า ดูย้อนหลังให้เราแตะตรงนี้นะครับ นี่ การอ่าเล่นผ่าน cloud ตัวเนี้ย นะครับ อ่า แตะเข้าไปก่อนนะครับ แตะเข้าไป ทีนี้พอแตะเข้ามาเนี่ย พื้นที่บน cloud เราไม่ได้เช่าไว้ แล้วเราใส่ memory เราดูตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า memory เห็นไหมอ่า แตะเข้าไปเลย นะครับ อันนี้คือลักษณะที่อยู่ใน memory นะ นะครับ ทีนี้พอเรามาดูตรงนี้เราจะเลื่อนดูตำแหน่งเวลาที่เท่าไหร่เราก็แค่เลื่อนดูครับ เห็นไหม อันนี้คือวันนี้นะ มันจะบอกว่าวันนี้เห็นไหม นะครับ เราก็ทำการเลื่อนดูเลย มันจะมีเวลาบอกนะ มันจะเริ่มตั้งแต่หกทุ่มนะครับ หกทุ่มจนถึงปัจจุบัน ถ้าเป็นอีกวันหนึ่งล่ะ อ่า ถ้าเราจะกดวันถัดไปก็กดย้อนหลังเห็นไหมนะครับ อ่า ย้อนหลังหนึ่งวัน อ่า ดูนะ มันก็จะเริ่มหกทุ่มถึงยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ เนี่ย ไล่ไปเลย นะครับ เห็นไหม อ่า โอเค เราก็ทำการเลื่อนดูนะครับ ตามเวลาที่เราต้องการดู อยากดูเวลาเท่าไหร่ก็ดูเลื่อนดูได้นะครับ memory เนี่ย น่าจะใส่สูงสุดถึงประมาณหกสิบสี่จิกนะ แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วแต่กล้องว่ากล้องมันรองรับเมมได้เท่าไหร่ memory ยิ่งเยอะนะครับ ยิ่งบันทึกย้อนหลังได้นานนะ ตัวนี้ของผมใส่ประมาณสามสิบสองจิกนะครับ ก็ดูได้ประมาณย้อนหลังประมาณ ห้าหก วันนะ ประมาณห้าวัน อ่า เดี๋ยวเราจะลองไล่ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม อยากดูเวลาที่เท่าไหร่ก็เลื่อนดูนะ นะครับ เวลาเลื่อนแล้วก็ต้องรอให้มันโหลดก่อนนะครับ อันนี้ผมผมลากแบบยาวๆอ่ะ มันมันก็จะโชว์ไม่ทัน นะครับ เนี่ย ผมลองกดไล่ไล่วันดู อ่ะ เนี่ยครับ เห็นไหม วันนี้ฝนตก นะครับ สามวันย้อนหลังแล้วตอนนี้ นะครับ อ่า วันที่สี่ย้อนหลัง อ่า วันที่สี่ก็ยังดูได้นะครับ อ่า วันที่ห้าย้อนหลังดูเลย อ่า วันที่ห้าก็ยังดูได้นะ แต่ว่าวันที่ห้าดูสุดไหม อ่า ได้ประมาณนี้ เห็นไหม ประมาณสี่วันกว่าๆนะครับ เกือบห้าวันนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เพราะว่า memory มันก็แค่สามสิบสองจิกนะครับ อ่า ถ้าดูมากกว่านี้ก็ไม่ได้ละ โอเคครับ ก็มาฝากกันนะ สำหรับท่านไหนที่บ้านติดกล้องวงจรปิดนะครับ V สามแปดศูนย์ Pro นะ หรือ V สามหกศูนย์ Pro ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางครับ ขอบคุณครับ